เคยไปไป work ที่อเมริกามาแล้วแล้วก็เลยอยากรู้ว่าแล้วฝั่งอังกฤษมันเป็นยังไงแบบอะไรที่เราไม่รู้หรือว่าอะไรที่เรากังวลพี่เขาก็จะคอยแบบช่วยเหลือแล้วก็ตอบคำถามทุกอย่างเลยเขาค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อสต๊อปค่ะกำลังจะไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็เห็นโฆษณาใน Facebook อะค่ะแล้วก็เห็นเวลาที่พี่ไปออกบูธที่ตามมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะเคยเห็นสมัยเรียน อืมเพราะว่าเหมือนตอนแรกเราเคยไปไป work ที่อเมริกามาแล้วแล้วก็เลยอยากรู้ว่าแล้วฝั่งอังกฤษมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วพอยิ่งได้ไปเที่ยวก็เลยรู้สึกแบบวัฒนธรรมเขาดูแบบน่าสนใจน่าเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากไปเรียนรู้ที่นู่นรู้สึกว่าทางฝั่งอังกฤษจะมีเสน่ห์มากกว่า ก็พี่เขาก็จะ list รายชื่อมาให้ตามเมืองต่างๆ คือตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าจะไปเมืองไหนใช่ไหมคะ พี่เขาก็จะถามว่าเราชอบเมืองแบบไหนไลฟ์สไตล์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาก็ช่วย list list โรงเรียนตามเมืองต่างๆมาให้ แล้วก็ให้คำแนะนำทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตแล้วก็การเรียนด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนตัวจบทางด้าน art มาแล้วก็ Bristol เหมือนเป็นเมืองต้นกำเนิดของแบงซี่เนาะก็เลยแบบอยากไปเห็นผลงานของเขาเพราะว่าก็ติดตามมามานานแล้ว ก็ก็ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆค่อนข้างกระทันหันเลยตอนแรกจะไปเดือนกรกฎาแล้วก็ย้ายมาพฤษภาก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นเตรียมตัว ไม่รู้ว่าเตรียมของพร้อมหรือเปล่า ให้สิบเลยค่ะจริงๆพี่ๆเขาค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะแนะนำเลยเพราะว่า แบบอะไรที่เราไม่รู้หรือว่าอะไรที่เรากังวลพี่เขาก็จะคอยแบบช่วยเหลือแล้วก็ตอบคำถามทั้งแบบในแง่การใช้ชีวิตการเลือกเมืองการเลือกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างเลยจ้ะพี่แล้วก็ตอบไวมากๆแบบดูแลดีมากดำเนินการก็ไวด้วยค่ะ
สิ่งแรกที่จะทำเมื่อไปถึง ยู เค กินนอนเที่ยว
เที่ยว
อยากให้เพื่อนๆเรียกชื่อตัวเองว่าอะไรคะเมื่อไปถึง ยู เค
สต็อปค่ะ
ถ้าให้เลือกระหว่าง Park Museum Shopping
Museum
ลอนดอนหรือ Bristol
Bristol ค่ะ
ทำอาหารกินหรือซื้อกิน
ทำอาหารค่ะ
แซนด์วิชหรือส้มตำ
ส้มตำค่ะ
หนุ่มไทยหรือหนุ่มอังกฤษ
หนุ่มอังกฤษค่ะ